สวัสดีค่ะ ขออธิบายเกี่ยวกับเนื้อหาของการบัญชีสำหรับภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ หรือเรียกว่า value added tax นะคะ ก็จะเป็นการจัดเก็บภาษีจากฐานของการซื้อขายสินค้าหรือการให้บริการต่างๆนะคะ โดยจะต้องทำการจัดเก็บภาษีนี้จากผู้บริโภค หรือการซื้อสินค้าหรือการใช้บริการ ซึ่งเป็นคนสุดท้ายในการที่จะ ซื้อสินค้านะคะ ดังนั้นค่ะ ในการจัดเก็บภาษีเนี่ยเขาก็จะต้องดูมูลค่าของการ ซื้อขายสินค้าหรือการให้บริการของแต่ละหน่วยธุรกิจนะคะ การจัดเก็บภาษีนี้จะดูจากฐานมูลค่าของสินค้าหรือบริการนะคะ ซึ่งเวลาคำนวณเนี่ยเขาก็จะทำการคำนวณโดย VAT นะคะ VAT เนี่ย จะเท่ากับฐานภาษีนะคะ ฐานภาษีคูณด้วยอัตราภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งปัจจุบันเนี่ย อัตราภาษีมูลค่าเพิ่มที่กิจการโทษทีที่ในประเทศไทยใช้อยู่เนี่ยก็ยังคงเป็นอัตรา 7% นะอาจารย์ขอ กำหนดไว้เป็นแบบนี้นะคะ ประเทศไทยยังคงใช้ภาษี 7% นะคะภาษีมูลค่าเพิ่ม ทีนี้เวลาเราคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะไม่ว่ากิจการ อาจจะเป็นการซื้อขายหรือบริการก็ตามนะคะ เราจะต้องทำการคำนวณ เขาเรียกว่าภาษีซื้อกับภาษีขายในกรณีที่ซื้อสินค้าเข้ามาเพื่อขายนะคะมันก็จะมีสินค้า ที่ส่งมาถึงเราเนาะแต่มูลค่าของสินค้านั้นจะต้องรวมมีการคิดภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยอย่างเงี้ยจะเรียกว่าภาษีซื้อนะคะยกตัวอย่างเช่น กิจการทำการซื้อ สินค้าส่งมาใช่ไหมคะA เนี่ยส่งมาให้เราเราเป็นบริษัท B นะ บริษัท B ส่งสินค้ามาให้กับบริษัท B มูลค่าสินค้าเนี่ยนะคะ มูลค่าสินค้า สมมุติ 1,000 บาท นะคะ มูลค่า 1,000 บาทนี้จะต้องคิดภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะหรือ VAT เนี่ยนะคะ 7% ดังนั้นนะคะดังนั้นเวลาเรา จะ ชำระค่าสินค้านะคะ 7% ก็จะเท่ากับ70 บาท นะคะ70 บาท นั้นคูณ 7% ก็ดังนั้นนะ จะต้องจ่ายชำระใช่ไหมคะ 1,070 บาท แบบนี้นะคะนี่คือส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะในการขายก็เช่นกันในการขายก็เช่นกันก็จะมีภาษีมูลค่าเพิ่มเกี่ยวข้องเหมือนกันนะคะดังนั้นเวลา ขายนะคะ เราก็จะต้องทำการคำนวณนะคะคำนวณ 7% จากมูลค่าสินค้าที่เราขายออกไปนะคะ พอ ในระหว่างเดือนที่มีการซื้อมีการขายแบบนี้นะคะ พอสิ้นเดือนนะคะสิ้นเดือนในช่วงสิ้นเดือนเนี่ยกิจการจะต้องทำการสรุปนะคะภาษีมูลค่าเพิ่ม เพื่อทำการ ยื่นนะคะยื่นภาษีส่งให้กับกรมสรรพากรนะคะซึ่งการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มนี้จะใช้เขาเรียกว่าการคำนวณแบบนี้ค่ะ ภาษีขาย ลบด้วย ภาษีซื้อ นะคะภาษีขายลบด้วยภาษีซื้อ นะภาษีที่เป็นด้านของ ภาษีขาย ก็คือเราเรียกเก็บจากคนที่ซื้อของหรือรับบริการจากเราใช่ไหมคะ ทีนี้คนถ้าเป็นภาษีซื้อก็คือเป็นภาษีซื้อที่เราต้องจ่ายให้กับคนที่ขายสินค้าให้กับเรานะมันก็จะเป็นฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ขอเป็นแบบนี้เนาะว่าเวลาคำนวณตอนสุดท้ายเราจะใช้แบบนี้นะคะภาษีขายลบด้วยภาษีซื้อ ทีนี้ในการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มอะค่ะ มันก็จะมีหลักเกณฑ์ซึ่งจริงๆนักศึกษาจะสามารถไป อ่านข้อมูลในเว็บไซต์ของกรมสรรพากรหรือว่าเดี๋ยวเราจะได้เรียนในวิชาภาษีอากรเพิ่มเติมนะคะเรามาดูหลักเกณฑ์นิดนึงคนที่มีหน้าที่ในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ก็คือเป็นผู้ที่เป็นผู้ประกอบการขอเพิ่มนิดนึงนะคะ คนที่ มีลักษณะสำคัญที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะก็คือเป็นผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการที่มีรายรับ นะคะมากกว่า 1.8 ล้านต่อปี นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายสินค้าหรือการให้บริการ ก็ตามนะคะถ้ามีเงื่อนไขคือมีรายรับมากกว่า 1.8 ล้านต่อปี ต้องมีหน้าที่เขาบอกเลยคนเนี้ยต้องมีหน้าที่ ยื่นขอจดนะต้องยื่น ขอนะคะต้องยื่นที่กรมสรรพากรเลยนะคะต้องยื่นขอจดทะเบียน ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภายใน 30 วัน ภายใน 30 วันนับแต่วันที่รายรับนั้นเกิน นะคะ ดังนั้นในช่วงก่อนอาจจะรายรับไม่เกิน 1.8 ล้านก็ไม่ต้องเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ รายรับเกิน ต้องไปจดภายใน 30 วันนะ อันนี้คือเงื่อนไขนะคะ ทีนี้ถามว่าต้องจดทุกคนไหม มันมีการยกเว้นนะคะ ยกเว้น เยอะเลยนะคะ คนที่ได้รับการยกเว้นก็คือผู้ประกอบการทางด้านของ ขายสินค้าเกษตรนะคะยกเว้นนะ ขายสินค้าเกษตรนะคะ เยอะเหมือนกัน นะคะ ขายสินค้าทางการเกษตรนะคะ สัตว์ต่างๆ เขาบอกว่าสัตว์ไม่ว่ามีชีวิตหรือไม่มีชีวิตนะ อันนี้ได้รับการยกเว้นในเรื่องของการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ปุ๋ย ปลาป่น อาหารสัตว์ ยา หรือเคมีภัณฑ์ที่ใช้สำหรับพืชหรือสัตว์ หนังสือพิมพ์ นิตยสาร ตำราเรียนพวกนี้ค่ะ ได้รับการยกเว้น แต่มันยังมีอีกเยอะนะ เดี๋ยวหนูไปดูใน ข้อกำหนดของกรมสรรพากรได้นะคะ ถ้าเรา อยากจะเปิดธุรกิจนะ แล้วลองดูซิว่า ลองเช็คว่าธุรกิจเราเนี่ยมันเข้าข่าย ถ้า 1.8 ล้านขึ้นไปปุ๊บ เรา ได้รับการยกเว้นไหม ถ้าได้รับการยกเว้นก็ไม่ต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ โอเค สมมุติว่าเราได้ อยู่เงื่อนไขนั้นละ ก็คือเป็นธุรกิจซื้อมาขายไป เป็นสินค้าทั่วไป และมีรายรับเกินกว่า 1.8 ล้านต่อปีนะคะ เรามีหน้าที่ในการขอยื่นจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่ง แบบฟอร์มที่จะต้องไปขอจดนะคะ มันก็จะเป็นแบบฟอร์มที่เรียกว่า ภพ01 นะ ภพก็คือภาษี มูลค่าเพิ่มแบบ 01 นะคะ ที่เราจะต้องไปขอจดทะเบียนขึ้นเป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม พอเราจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะคะ มันก็จะต้องมีการจัดทำใบกำกับภาษีอะไรให้ถูกต้อง ซึ่งเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรนะคะ เดี๋ยวรูปแบบก็ไปดูตามตัวอย่างนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการบันทึกบัญชีสำหรับภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ซึ่งอาจารย์จะอธิบายเป็นขั้นตอนในการบันทึกบัญชีที่มีภาษีมูลค่าเพิ่มเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ขออธิบายตัวนี้เลยนะคะ การบันทึกบัญชี แบบนี้นะคะเราจะลองลักษณะของความสัมพันธ์ของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เวลาเรามีสินค้านะคะ สินค้าเนี่ย ส่งเข้ามาที่กิจการ นะคะเราเป็นกิจการตัวนี้เนาะนะคะสินค้าส่งเข้ามาในกิจการจะมีภาษีซื้อ ติดมาด้วยแบบนี้นะคะหลังจากนั้นกิจการทำการขายสินค้านะคะทำการขายสินค้าให้กับลูกค้า สินค้าถูกส่งให้กับลูกค้า นะคะ ตรงนี้เราก็จะบวกภาษีขายไป ดังนั้นในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะจะ เป็นตัวสุดท้ายที่คนที่ได้รับ ภาษีเนี่ยก็คือเป็นภาระที่ต้องรวมกับ มูลค่าของสินค้าเลยก็คือผู้บริโภคคนสุดท้าย แต่คนที่เป็นเหมือนเป็นผู้ที่รับเป็นคนกลางให้เนี่ยนะคะก็คือกิจการเนาะมีภาษีมูลค่าเพิ่มที่ซื้อเข้ามาแล้วก็ขายออกไปแต่หน้าที่ของกิจการเราเนี่ยนะคะหน้าที่ก็คือทำการนำส่งภาษีค่ะ นำส่งภาษีให้กับกรมสรรพากรนะคะซึ่งวิธีการนำส่งภาษีของเขาก็คือเขาจะต้องคำนวณโดยเอาอย่างที่บอกค่ะภาษีขาย ลบด้วย ภาษีซื้อนะคะ ซึ่งจะถูกคำนวณแล้วส่งให้กับกรมสรรพากร นะคะ ถ้าในเดือนนั้นนะคะขอสรุปนิดนึงถ้าในเดือนนั้นนะคะภาษีขาย มากกว่าภาษีซื้อ นะคะ มากกว่าภาษีซื้อ ก็คือ หมายความว่า นะคะ เรามีการขายสินค้ามากกว่าการซื้อของเข้ามานะคะ เราจะต้องทำการ เสียภาษีให้กับกรมสรรพากรนะเราขายได้มากนะคะ มากกว่าที่เราซื้อเข้ามา เราต้องเสียภาษี ให้กับกรมสรรพากรเสียภาษี หรือเขาเรียกว่า นำส่งภาษี นำส่งภาษี เนี่ย เสียภาษีหรือนำส่งภาษีให้กับกรมสรรพากร ซึ่งการเสียภาษีนี้ ในทางบัญชีเราจะทำการ ตั้ง กรมสรรพากร เป็นเจ้าหนี้ แบบนี้ นะคะ ในทางกลับกันค่ะในทางกลับกัน ถ้า ในเดือนนั้นนะคะถ้าในเดือนนั้น ภาษี ขาย น้อยกว่าภาษีซื้อ หมายความว่า ในเดือนนั้นเราขายได้น้อยกว่าเราซื้อเข้ามานะคะขายได้น้อยกว่าซื้อเข้ามา หมายความว่าเราจะได้คืนภาษี ได้คืนภาษี ขายได้น้อยกว่าซื้อเราซื้อของเข้ามาเยอะเลยนะคะ เราจะได้คืนภาษี ซึ่งการคืนภาษีนี้นะคะการคืนภาษีนี้ เราจะตั้ง กรมสรรพากร เป็น ลูกหนี้ คือสรรพากรต้องคืนเราดังนั้นตั้งสรรพากรไว้เป็นลูกหนี้ นะคะ นี่คือบทสรุปของ คอนเซปต์ของภาษีอากรเนาะนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ในภาษีเนี่ยค่ะ เราจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ได้เนาะก็คือ ถ้าเป็น ภาษีซื้อนะคะ ภาษีซื้อ จะเป็นหมวดสินทรัพย์นะคะอาจารย์ขอแบ่งเป็นหมวด สินทรัพย์แล้วก็หมวดหนี้สิน นะคะ หมวดสินทรัพย์เนี่ยนะคะจะเป็นภาษีซื้อ นะคะภาษีซื้อจะเป็นหมวดสินทรัพย์นะคะส่วนภาษีขายจะเป็นหมวด หนี้สิน หนี้สินโอ้โทษที เป็นภาษีขาย นะคะ ภาษีที่เราต้องนำส่งสรรพากรซึ่งอาจารย์บอกว่า ถ้าภาษีขายมากกว่าภาษีซื้อเราต้องตั้งสรรพากรไว้เป็นเจ้าหนี้นะคะ ดังนั้นชื่อบัญชีเนี่ยนะคะจะเป็น ด้านหนี้สินนะคะเป็น ภาษีมูลค่า เพิ่ม รอนำส่ง และตั้งไว้เป็นเจ้าหนี้ใช่ไหมคะก็เป็นเจ้าหนี้ กรมสรรพากร นี่นะคะ ส่วนกรณีที่ภาษีขายน้อยกว่าภาษีซื้อเราจะตั้งกรมสรรพากรไว้เป็นลูกหนี้นะคะนั้นก็จะอยู่ในหมวดของสินทรัพย์นะคะ ภาษีนั้นจะเรียกว่าภาษี มูลค่าเพิ่ม ขอคืน นะคะ และตั้งกรมสรรพากรไว้เป็นลูกหนี้ดังนั้นก็จะเป็นชื่อบัญชีลูกหนี้ กรมสรรพากร ดังนั้นจะเห็นหมวดหมู่ของด้านภาษี นะคะคราวนี้เดี๋ยวลองมาทำการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการซื้อการขายนะคะส่งคืนรับคืนเนาะว่าแล้วก็วิธีการปิดบัญชีนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอเป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะที่จะสรุปให้นักศึกษาฟังนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ